เราจะไปหาเห็ดนะคะทุกคน ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ มีคนไปเช้ากว่าเราอีกนะคะ ประมาณตี 5 ค่ะทุกคน เริ่มแล้วนะคะ เริ่มเข้าไปในดงเห็ดแล้วค่ะ
ดอกทำไมมันนอกกริ่งเปล่าวะ
นี่นะคะทุกคน เราเจอเห็ดแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็ดถอบ เห็ดเผาะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็ด เนี่ยค่ะ กระทะตัดต่อก็ นี่นะคะ เห็ดนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลูกกลมๆ กำลังอ่อนๆ นะคะ พี่ๆ เขาขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะคะ ดูค่ะ เรากำลังเริ่มหาเห็ดนะคะ เพราะว่าเรามาถึงดงเห็ดแล้ว เดี๋ยวเราเดินหาดูค่ะ รู้สึกว่ามีที่นี่อีกเม็ดหนึ่ง นี่ค่ะ มีอยู่อย่างนี้นะคะ เม็ดน้อยๆ โอ๊ย ลังเทเปอะ นี่นะคะทุกคน อันนี้เขาก็กินนะคะ อ่อนๆ เลยค่ะ อีงอ นี่ค่ะทุกคน เราเจอเห็ดนะคะ โอ๊ย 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 นี่ค่ะ 3 เม็ด นี่ก็คือ มันจะอยู่กันเป็นกอง นี่ค่ะ นี่นะคะ ข้างในนี่ค่ะ เดาะ <laughs> นี่นะคะ กองนี้มีประมาณ 10 เม็ดค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ค่ะ อันนี้คือกองนะคะ หนึ่งกองค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะทุกคนเนี่ย มันต้องขูด อันนี้แม่พรทิพย์นะคะ แม่พรทิพย์ก็หาเห็ดค่ะ เจอไหมคะคุณแม่ เบิ่งหน้าหน่อยค่ะ เอ้า อ๋อ คุณแม่พรทิพย์ได้น้อยหนึ่งแล้วนะคะ คุณเพื่อนดอกกับพี่หมูบวยนะคะ ข้างหน้าก็หาค่ะ เวลาเจอเห็ดนี่ก็เงียบนะคะ ไม่ปาก เวลาไม่เจอเห็ดนี่เรียกดีดี ไอเราก็นึกว่าเจอเห็ดแล้วก็วิ่งตามมาที่ไหนได้ไม่เจอเห็ดนะคะ พี่หมูเวยเจอไหม ไม่เจอไม่เจอ <laughs> เม็ดนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน มีอยู่เม็ดเดียว แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยอ๋อ2 เม็ดค่ะ เม็ดใหญ่2 เม็ดเลยนะคะ ก็ไม่มีลูกไม่มีหลานอีกนะคะ มีอยู่ตัวพ่อตัวแม่2 ตัว ไม่เหลืออะไรเลย คุยเข้าไปค่ะ คุยเข้าไป อ่ะพี่หมูบวยคุยค่ะ
กูหาไม่เจอเว้ย
คุยเข้าไปค่ะ คุยจนกว่ามันจะไม่มีที่คุยนะคะ เห็ดผึ้งโขมค่ะทุกคน เห็ดผึ้งโขม นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเห็ดละโงะนะคะ ดอกน้อยๆค่ะกำลังขึ้น สวยนะคะ ดอกสีส้มนะคะ แกลช่วยแบบพี่บอกบวยนี่นะคะ เป็นเห็ดผึ้ง เอาไปพี่หมูบวย เห็ดผึ้งของพี่หมูบวยนะคะกำลังเดินลงดอยค่ะ จะกลับบ้านแล้ว วิ่งบ่เอออันนี้ พี่หมูบวยกับคุณเพื่อนดอกกำลังไอ้นี่นะคะ เอาจำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรบวยอ๋อกระชาย <laughs> กระชายนะคะ เราดูหน่อย เธอได้เยอะไหม อ๋อ นี่เห็ดของพี่หมูบวยนะคะ 1 ลิตรได้อยู่เนาะบวยเนาะ
ลิตรเยอะเลย โอ้โห
1 ลิตรได้อยู่ ลงมาถึงถนนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วค่ะ
ไปแบกมาอีก
เมื่อกี้เดินเก็บผักงอแงนะคะทุกคน ผักงอแง เนี่ยค่ะ
มันคือผักงอแง
ต้มใส่ปลาแห้งนะคะ แกงใส่ปลาแห้งอร่อยจังเลย ดอกมัน เมื่อเช้าพี่หมูบวยยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็เลยต้องกลับก่อน นี่นะคะทุกคน เห็ดของเรา นี่นะคะ 1 ลิตรอยู่เนาะบวยเนาะ ได้อยู่มั้ง แต่ว่ามันมีดินเยอะนะ แล้วก็ได้อันนี้ด้วยค่ะทุกคน ดอกกล้วยไม้ซึ่งแบกมาแล้วก็ล้มระเนระนาด คือแบบเป็นตัวถ่วงมากๆเลยนะคะ ดอกกล้วยไม้ เยอะกว่านี้อีกค่ะ ในป่ามีเยอะกว่านี้อีก แต่คือมันเกะกะนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็ดแล้วนะคะ หนึ่งหม้อ หนึ่งหม้อ ไม่ขายนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นเห็ดมื้อแรกนะคะ แต่ว่าราคาดีนะคะเห็ด ถ้าคนมาซื้อที่นี่ก็คือประมาณ 200 ทั้งที่ในตลาดจริงๆ ขาย 300 นะคะ เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาดูค่ะ วันนี้เรามาสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ ว่าที่ไหนมีเห็ดบ้าง ก็เลยได้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ